สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ทำ
ชื่อพกธรรมพกธรรมอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นวิศวกร
วิศวกรเหมือนใครครับ
หนูพ่อ
เหมือนคุณพ่อ วิศวกรทำอะไรบ้างคะ
ทำงานค่ะ
ทำงาน
ทำออกแบบโรงแรม
ออกแบบโรงแรม
สร้าง บ้าน ก็ ใส่หมวก
ทำไมต้องใส่หมวกล่ะ
เพราะ
เพราะอะไรคะ
มีหัว จะเจ็บ
ถ้าใส่หมวกไว้จะเป็นยังไงคะ
จะไม่เจ็บ
จะไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ แล้วก้าวเคยไปดูที่ทำงานคุณพ่อไหมคะ
เคย
เคยไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วสบาย
อ๋อสบาย แล้วป๊าป๊าวาดรูปไหมคะเวลาจะ
วาดรูป
ต้องวาดรูปด้วยเหรอ
ด้วย
วาดรูปยังไงอะคะ
รูปแบบนี้
อ๋อวาดรูปแบบนี้แผ่นใหญ่ไหมคะ
เป็นใหญ่ แล้วมีรถด้วย
อ๋อบ้านนี้มีรถด้วย
จอดรถที่จอด
รถสีอะไรอะคะ
สี กับสีขาวกับสีดำกับสีขาว
อ๋อสีดำกับสี
มีเก้าด้วยนี่
ไหนเก้า
เก้ามีเก้า
อืม
คนนี้
อืมเก้าตอนโตแล้วใช่ไหมคะ
ตอนโตแล้ว
อืมแล้วที่ถืออยู่นี่คืออะไรอะคะ
นี่คือขา
ไอเนี่ยนี่คืออะไร
คือไม้
คือไม้เอาไว้ทำอะไรคะ
ไว้จับเล่นเล่นนั่นแหละ
อ๋อ แล้วทำไมต้องใส่รองเท้าอันใหญ่ๆด้วยคะเพราะอะไรอะคะ
เพราะ เดี๋ยว มีอะไร เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเผื่อมีอะไรมาทับเท้า
อื
ก้าว
ม
ใส่รองเท้า
อื
เผื่อมีอะไรมาทับ
ม อืม
มีตึกมีต้นไม้ด้วย
อ๋อตึกนี้มีต้นไม้ด้วยใครปลูกคะใครเป็นคนปลูก
แม่ปลูกกับพ่อฝันปลูก
อ๋อกับป้าฝันปลูก
พ่อปลูก ด้วย
อืม
นี่ปลูก ต้นไม้
อืม
รดน้ำต้นไม้ด้วย ถึง
อืม
อารู้เลย มีหมวกด้วยมีหมวก
อืม
เอาไว้ใส่หมวก
อ๋อไว้ใส่หมวก
ใส่หมวก โอ้ยใส่หมวก
อืม